เราจะละอันนี้ได้ยังไง มันก็ขึ้นอยู่กับการฝึกของเราถูกไหมครับ แต่ว่าอานิสงส์ได้ไหม ได้ ท่านบอกว่าอยากสวยใช่ไหม อยากเกิดมาผิวพรรณดี หน้าตาดี ทุกอย่างดี ก็รักษาศีล คุณก็จะได้สิ่งนั้นที่มันเกิดขึ้น ถ้าสมมติคุณไม่โกรธสักอย่างเดียว ผิวพรรณคุณก็ดี หน้าตาคุณก็ผ่องใส คุณก็รักษาศีลได้บริสุทธิ์ แต่อานิสงส์คือเกิดมาชาติใหม่ แล้วจะเป็นคนดี มีผิวพรรณที่ดี ร่างกายแข็งแรง ท่านบอกว่าอานิสงส์แบบนี้อยากได้ไหม ทุกคนในในในที่นี้อยากได้ไหม อยากได้หมด แต่ต้องได้ชาติหน้านะ ชาตินี้อาจจะยังไม่ทัน เอาไหม
ขอพระนิพพาน
เอาไหม เพราะว่าอะไร เราจะไป เราจะไปสวยทันไหมตอนนี้ เราจะไปผิวพรรณดีได้หรือยังตอนนี้ ไม่ทันแล้ว แต่ว่าอานิสงส์ชาติหน้านะ เอาไหม เวลาไปทำทานเนี่ย เราอยากได้บ้านหลังใหญ่ๆใช่ไหม ก็ทำวิหารละทานหลังใหญ่ๆ ชาติหน้าเราก็จะได้มีบ้านหลังใหญ่ๆ ถ้าเราอยากมีความรวยเกิดขึ้นในชาติหน้า เราก็ต้องสร้างทานของเราไปเรื่อยๆ นั่นคืออานิสงส์ แต่ในปัจจุบันก็ส่งผลอยู่ แต่จะไปเต็มตอนชาติถัดๆไปที่เราไปเสวยบุญ ท่านก็บอกว่า ก่อนที่เธอจะไปเกิดชาติหน้ากว่าจะได้อานิสงส์นี้ ฟังดีๆนะ พอเรากลับมาเกิดในร่างกายที่เป็นมนุษย์ ต้องนอนขดอยู่นั้นถึงเก้าเดือน ทุกข์ไหม แต่ยังไม่ได้อานิสงส์เลยนะ ยังไม่ได้ความสวยความหล่อเลยนะ ยังไม่ได้เงินบ้านอะไรใหญ่ๆที่สร้างไว้ยังไม่ได้เลยนะตอนนั้น แล้วคลอดออกมากว่าจะเป็นเด็ก กว่าจะโต พูดได้ไหม ไม่ได้ อยากทำอะไรทำได้ไหม ไม่ได้ หน้าตาดีหรือยัง ยัง หล่อหรือยัง สวยหรือยัง ยัง อานิสงส์ก็ยังไม่ได้นะ บ้านมีหรือยัง ยัง เงินมีหรือยัง ยัง เศรษฐีก็ยังไม่ได้เป็น แล้วใช้เวลากี่ปี สิบปี ยี่สิบปี สามสิบปี ถึงจะเริ่มได้อานิสงส์ ถูกไหมครับ อ่ะ เราลองคิดชีวิตเราดู เราค่อยเริ่มมีบ้าน มีรถ มีหน้าที่ มีการงาน อ่ะ คนเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เริ่มโตขึ้น ผิวพรรณก็เริ่มดีขึ้น แต่มันจะดีถึงขนาดไหนอ่ะ จะดีไปเรื่อยๆไหม ไม่มีใครดีไปเรื่อยๆเลย หล่อขั้นเทพสวยขั้นนางฟ้า ก็อยู่ได้แค่สิบปี ยี่สิบปี สุดท้ายก็เริ่มร่วงละ ไม่เห็นมีใครจะไปค้างฟ้าสักคนเลย นั่นคืออานิสงส์ แต่ชาติที่แล้วทำไง ทำแทบตายนะ มันได้อานิสงส์แค่เนี้ย ช่วงไม่กี่ปีเนี้ย สุดท้ายเป็นไง ตาย หวังอานิสงส์ใหม่ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ แต่ถ้าชาตินั้นซวยไปคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วไปเบียดเบียนคนอื่นเกิดอะไรขึ้น วนตกลงไปในอบายภูมิ อานิสงส์ก็ไม่ได้ หน้าตาก็ไม่ดี เป็นสัตว์อสุรกายอีก เราคิดดีๆนะ ดังนั้นเวลาทำทานของเราไปทุกครั้งเนี่ย อานิสงส์ได้อยู่แล้ว อานิสงส์ได้อยู่แล้ว แต่ว่าให้ทำเพื่อละความโลภออกในใจของเราให้เยอะๆ อันนี้เป็นทางที่เราจะไปพระนิพพาน